สวัสดีทีมแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพามาส่องเรื่องราวก่อนที่จะมาเป็น MV เพลง Rockstar ของน้องลิซ่าศิลปินชาวไทยของเราไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนนะคะ เราก็จะได้เห็น Rockstar ฉบับตัวเต็มกันแล้ว เบื้องหน้าอันสมบูรณ์แบบนะคะ ทั้งมุมภาพแสงสีเสียง การร้องการ dance นะคะ การแรปของน้องลิซ่าซึ่งก็ทำให้แฟนๆนี้ต่างก็ OMG หนักมาก ลุคการแต่งหน้าทำผมนะคะ รวมถึงทั้งแดนเซอร์นักแสดงทุกคนนะคะ ซีนใหญ่จัดหนักจัดเต็มเป็นอย่างมากทำให้ประเทศไทยสู่สายตาชาวโลก เราก็จะได้เห็นมุมมองนะคะที่นำเสนอออกไปทั้งเยาวราช ห้างบางลำพู โรงหนังออสการ์เพชรบุรี 39 อย่างบัญชี TikTok พี่คนนี้นะคะ เขาก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้ร่วมทำงานกับน้องลิซ่า เขาก็ได้ออกมาเล่าเรื่องราวนะคะ พี่เขาก็เป็นหนึ่งคนที่อยู่บนรถนะคะ ในขณะที่ล้อมดูน้องลิซ่ากับแดนเซอร์ได้เต้น พี่เขาก็เป็นอีกหนึ่งแก๊งนะคะ ใน part นี้ก็ได้มาเล่าเรื่องราว ตั้งแต่การได้มาเป็นนักแสดงนะคะ ในการถ่ายทำก็ไม่ทราบว่าเป็นศิลปินท่านไหน เพราะว่ามีทีมงานติดต่อมาว่าคือเป็นศิลปินระดับโลกท่านหนึ่ง ในการซ้อมหลายชั่วโมงมากก็แบ่งหน้าที่กันในแต่ละ part ทั้งของเราแล้วก็ทั้งแดนเซอร์ ก็จะซ้อมทำหน้าที่ในฉบับของตนเอง จนกว่าจะมีผู้กำกับคนนี้จะพอใจ แล้วพี่เขาค่ะก็ยังได้เล่าต่อว่า เราก็ซ้อมกันมาเรื่อยๆ มาจนถึง 6 โมงเย็นทีมแดนเซอร์ก็ออกมาถ่ายตอน 1 ทุ่ม และเจ้าตัวก็อดสงสัยไม่ได้ แล้วก็ไปถามพี่คนหนึ่งว่า ผมก็อยากรู้ว่าเป็นศิลปินคนนั้นคือใคร เพราะว่าเราซ้อมมานานจนถึง 2 ทุ่มแล้ว พี่เขาก็บอกกับผมว่าศิลปินคนนั้นคือลิซ่า ผมก็ฮะตกใจมากจริงหรือเปล่า พี่เขาโกหกผมหรือเปล่าจริงหรือเปล่า ซึ่งพี่เขาก็บอกว่าลิซ่าทำผลงานเพลงเดี่ยวเพลงแรก จากนั้นเราก็บอกกลุ่มเราว่าเราทำงานให้กับลิซ่ากลุ่มของเราก็ตกใจหนักมาก ซึ่งทีมของเราก็เริ่มซ้อมตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่ม ลิซ่าออกมา 5 ทุ่มจริงๆ แต่จริงๆแล้วน้องลิซ่าอยู่ตรงนั้นตั้งแต่ 2 ทุ่มแล้ว พวกเราก็ซ้อมกันจนกว่าฝรั่งคนนั้นจะพอใจ คาดว่าฝรั่งคนนั้นนะคะ ก็อาจจะเป็นผู้กำกับก็เป็นได้ ตอนนั้นเขาก็เรียกลิซ่าออกมาตอน 5 ทุ่ม ลิซ่าก็เต้น แดนเซอร์ก็เต้น โดยไม่มีเสียงเพลง ไม่มีเสียงดนตรี คือก็จะทำเสียงในการปรบมือหรือทำมีเสียงนับจังหวะนิ้วให้ ในการดิดนิ้วนับจังหวะให้กับแดนเซอร์ให้กับลิซ่า และทุกคนก็เต้นกันโดยไม่เปิดเพลง แล้วก็จะมีบางฉากที่ท่อนของลิซ่าร้อง ก็มีการเปิดลำโพงเล็กๆ ไม่ได้เสียงดังอะไร พวกเราก็ซ้อมแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ประมาณตี 2จนถึงตี 3ก็เป็นฉากที่ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต้องมารวมตัวกันที่ออสการ์ แล้วก็รวมตัวกันรวมทุกอย่างมาไว้ที่จุดเดียวเพื่อล้อมรอบลิซ่า เพื่อที่จะให้ลิซ่าเต้นอยู่บนรถ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายทำเพราะว่าฝนตก ฝนตกตั้งแต่ตี 2ลากมาถึงตี 5 ทีมงานมีการแบ่งกลุ่มกันให้กลับไปก่อน เปลี่ยน location ไปถ่ายตรงบันไดเลื่อน แล้วก็คือบันไดเลื่อนไม่ได้อยู่ในฉากเลยนะ ทีมงานก็ไปเซตทำความสะอาดกวาดใน 30 นาที แล้วก็เริ่มถ่ายทำกันเลย และฉากสุดท้ายก็คือลิซ่าก็มาอยู่ตรงที่บันไดเลื่อน และสุดท้ายทางทีมงานก็บอกว่า ห้ามทุกคนโพสต์เกี่ยวกับดนตรีเพลงที่เกี่ยวข้องกับลิซ่าก็มีการเซ็นสัญญาก่อนที่จะไปเล่น MV นี้แล้วนะคะก่อนที่จะไม่รู้ว่าคือศิลปินท่านไหนนั่นเอง พวกเราถูกเก็บโทรศัพท์ไปตั้งแต่ 4 โมงเย็นมาจนถึง 6 โมงเช้าครับ ประมาณนี้ค่ะ สรุปก็คือซีนตรงบันไดเลื่อนนะคะ ไม่ได้อยู่ใน MV แต่อย่างใดตามที่เราทุกคนได้เห็นกันบน MV ไม่ได้เตรียมไว้ตั้งแต่แรก จากที่เรานะคะจะได้เห็นน้องลิซ่าเต้นอยู่บนรถค่ะ แล้วก็มีทีมงานทุกคนอ้อมล้อมลิซ่าเอาไว้ เราก็จะไม่ได้เห็นมุมนั้นนะคะ เพราะว่าฝนตกก็ได้มาถ่ายทำที่บันไดเลื่อนแทนนั่นเองละค่ะ รวมถึงการเต้นนะคะ ก็มีการนับจังหวะนิ้วเก่งมากๆ ชื่นชมทั้งทีมแดนเซอร์พี่ๆน้องๆชาวไทย รวมถึงนักแสดงทีมงานไทยทุกคนนะคะ ที่มีส่วนร่วมเก่งมากๆ ประชาชนชาวไทยต่างก็ยกย่อง และภูมิใจในตัวน้องลิซ่าสุดๆ นั่นเองละค่ะ